วัสดีค่ะวิดีโอนี้เป็นบทที่49นะคะของนารน์เนนเดลันท์เอฟเวนอปซูกหัวขอ้อเอฟเว่นอ e ซู n กคือการค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่า m มุ t e n ั e นเมื่อเด n นท a งไปยังอัมสเตอร์ดัมว e ามุ t มั่นเมื่อเดินทางไอัมสเตอร์ดัม พวกเราจะต้องไปอัมสเตอร์ดัมโดยรถไฟกันฮูลาดฟ์ฟเ์ดีฮูลาเฟเรก์ดีแล้วมันจะออกกี่โมงละ่ะรถไฟนะคะว่าร์ฟินด์เอกดีอินฟอร์มาชีวาร์ฟินด์เอกดอินฟอ แล้วฉันจะหาข้อมูลได้จากที่ไหน Darfo kunt u e e n website g e b r i k e n Darfo kunt u e e n website g e b r i k e n สำหรับการค้นหาข้อมูลคุณสามารถเข้าไป zou naar de websiteนะคะ uh -huh. u kunt het opzoeken via www.9292ov.nl u kunt het opzoeken via www.9292 o v n l คุณสามารถไปค้นหาในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะของ o v คือ open bar f e r f o r การโดยสารสาธารณะ The site for all had open bar f e r f o r The site for a l oh, het openbaar vervoer เป็นเว็บไซต์ของ o อการขนส่งสาธารณะดูส for the train, the tram, the bus and the metro. ดูส์ for the train, the tram, the bus and the metro. การเดินทางโดยรถไฟรถแทรมรถบัสแล้วก็รถไฟตะดินใช้การ์ดเดียวกันได้คือโอเฟชิปการ์ดนะคะ who werkt dat who werkt dat อย่าลืมนะคะคำว่า werkt นะคะมีตัว rkt werkt w วิร uh ์ก a ์แล้วมันใช้ยังไงล่ะคุณอ u h เห la ลาต้ซินมันเนียร์มันเนียร์มายเเขียนนะคะแต่พูดเร็วก็เป็นมันเนียร์คุณอืเห็ลาต้ซินมันเคุณช่วยทำให้ดูหน่อยได้ไหม Met alle plezier. Met alle plezier. Doe ik kwam je die maken. Het is niet ingewikkeld. Het is niet ingewikkeld. Maar met jong jaak le Eerst het adres. Nou, Klok kong pai kon aan de praktijk. Eerst het adres. Ku website. Aha www ovnl twee negen twee ov nl Zo opent u de site. Nou, dan niet per Website op de website. de website. Per website. Klik op de website. Klik op de verschijnt die al. Kijk. Daar verschijnt die al. Nou, doe ze, men kun maar leuk. Dit is de eerste pagina. Dit is de eerste pagina. Penikuna, U vult hier het station in. U vult hier het station in. กรอกชื่อสถานีลงไปเลย That wil l s zijn That wil l s zijn ก็คือหมายถึง Het station of het adres van waar u vertrekt Het station of het adres van waar u ฟิร์ตเรกต์ก็หมายถึงสถานีที่คุณจะเดินทางออก h e t z e l f d e h i e ร o n d e r hetzelfde hieronder ก็ตรงข้างล่างตรงนี้ก็เหมือนกันเฮ็ t สถา o ีหร address ัล a ดรส a าร์ย t t หรือที่อยู่ที่คุณจะเดินทางไปถึงจากนั้นกดปุ่มให้ข้อมูึการเดินทาง แล้วก็คลิกไปตรงคำ cave rise advice ซึ่งแปลว่าคำแนะนำการเดินทางนะครับ RS extra information RS extra information แล้วมันก็จะมีข้อมูลเพิม่มเติม by f o r b i l l over the price and ห่ว long the Price for Over the price. The en, r e ร s d u u r า b i j v o o ด b e e l d ร v e r d ด p r i j ง en hoe lang de r e i s duurt. ตงวอย่เนางเด่นจะบราดราคาเล้วกางระยะเวลนาใรนทาราคาเดินทางราคาเดินทางรนเดินทางว n e e red นท ไม่เวลนีเรดเอกไม่เวลทีนี้ฉันก็ทำเองได้แล้ว h า a r t e l i j k dank heartelijk dank kapkoen maak tot uw dienst tot uw dienst ด้วยความยินดีครับนะคะนี่ก็เป็นบทที่49นะคะพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ